สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่อง All New Baby เด็กตัวตึงนะฮะ
ไปค่ารถค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน ไม่มีนมหกนะฮะ เกือบ
นมไม่มีหก
อ๋อนมไม่มีหกนะ
นมมีทำไมจะไม่มีล่ะลูก
ไม่
นมไม่ไปไหนอะนมไม่มีหก
แป๊บนึงเอาใหม่
อย่ารอ
นมหก ไม่ โอ๊ะไม่อ่านละ
หันหัวเข้า
นมไม่มีหก
นมไม่มี หก นะฮะ อยู่ร้านที่นมไม่มีหก
พ่อ
ร้านนี้
เหมือนกันเนาะ
กังกอ ผมมากับที่พี่ชายกับพี่สาวนะ มีพี่ชายสองคนแล้วมีพ่อแม่สองคนแล้วก็มียายหนึ่งคนแล้วก็มีผมอีกหนึ่งคน แล้วก็มี เพื่อนแม่อีกหนึ่งคนก็กลายเป็น 1 2 3 4 5 6 7 7 คน แล้วผมอยากทำคลิป กินสปาเกตตี้ของหมดแล้วแต่ไม่ทันแล้ว อยู่ในท้องหมดแล้ว อะไรวะ ไฝ ทุกคนดูผมเป็นยังไง มีไฝอะ ไฝอะ จำผมได้ไหมเนี่ย ผมไม่ใช่คนอื่นเนอะ ผมคือ all new แต่สภาพตัวนี้บวมขึ้นมาแล้ว เป็นไง เออ
ต้องไป
อ่า เมื่อกี้อะไร ไม่วะ มาแล้วจ้ะ แม่ ขอคุยกับแม่แบบนี้ นี่คือพี่ชายผม กับพี่สาว อี
เขาบอกสั่งที่บ้าน
เห็นยังแต่ไม่เห็นพี่เจ๋าอยู่
อุ่นจะรู้ว่าไปกับน้ำมัน
อะไร
ของงานที่เขาเอาไป
โดนตี
บาทแล้ว3-4 บาทแล้ว
มันไม่ได้
อย่าอยู่นี่ต้องของงานนั่นเอาของไปเนี่ย
ไปไหน
มันของตัวเอง
ทุกคนถามว่า
คนก็คือ
ผมถ่ายตรงไหน
ใช่แล้วก็ไปส่งหลานกูกลับเลย
iPad ทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง มาแล้วจ้า
ไปบ้านที่กูหันมองแอบมองแอบเกือบตัว
อ้าว เรียนไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะเรา
เข้ามาว่า
ก็หนาวค่ะ
มึงก็ว่ามึงคนนี้
เออเสียงก็เป็นเนาะ งามเป็นเนาะ
แต่งานไม่งานแต่บ่มีเข้าคงเดิมมึงอะนุก น้องทัน น้องพันนะล้ม
อ่ะมาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ
หนูไม่รอ
ยังไปฉีดมา
เปล่ากลัวที่จก
รอจิ้งจกเลยหนีมา
ไม่
ถามว่าพี่
กลัวจิ้งจกจกหน้า
ทำไมไม่เข้าห้องน้ำผู้ชาย
น้องบอกว่าพี่เป็นตุ๊ดเหรอ
น้องรู้ไหมว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ
ไม่
ผู้หญิง
ยังไม่รู้
จริงๆผู้หญิงจริง
ลุกเด็ก เอาลุกเด็ก
วงบัสเหรอ
ไม่ใช่ โซดาป๊อป ซีซี
พรุ่งนี้เรียนกี่โมงแพร
8:30
8:30ไปสายได้
ทำอะไรทำอะไร
ตื่น7 โมง
เดี๋ยวจะโดนนะ ชูละ
ครบ
ยืนดิยืนดิ
ครบ
ยืนดิเดี๋ยวมีคนให้ติ๊บนะยังไม่หยุดนะยังไม่หยุด ยังไม่หยุด
กล้าแสดงออกดิ
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
เขายืนดิ มีคนให้ติ๊บนะ
ไม่มีหรอกยายจ๋าโกหก
ทำอะไร
ว่าไงเอง โหล ฮัลโหล
แหม
ว่ายังอยู่ลพบุรีอยู่เลย เองอยู่ไหนอะ
คืออะไรอ่ะ
อีเบียอยู่เหรอ
เขาทำอย่างนั้นเหรอ
อีก2 ชั่วโมง เออเดี๋ยวใกล้ถึงจะโทรหาถ้ายังไม่เลิกอ่ะกลับกี่โมง เจ้าลิงเหรอเดี๋ยวหอบลิงไปฝากแถวบ้านพี่เฉินเยอะแยะเลย
เขายืนดิ
เหมือนพี่นิดบอกว่าผัดกะเพราลิง พี่นิดบอกว่าผัดกะเพราลิง ไม่หนีอย่างตั้งแต่2 ทุ่ม
เพลงโซดาป๊อป
อืม ก็นี่ไงเพิ่งได้ชั่วโมงเฮ้ยยังเพิ่งครึ่งชั่วโมงเอง กำลังจะออก บ่หอดอกหัวขับรถแป๊บเดียว เออเดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวโทรหาว่าเลิกยัง
ยืนดิ ยืนดิ
โอเค
อันนี้จริงยืนดิอ่ะ
แต่งอมูโทรเติมกินเหล้าแล้วกูว่า หัวกูเติมเก็บมึงตอนนั้นกูไปกินทานอาหารมึงกูเหมาห่างกันเลย ลูกพวกหัวเก็บ มันไม่บอกมาถามเลยว่าเมาอ้วกอ่ะแล้วอ้วกในรถด้วยอ่ะแล้วหูครอบหูอย่างเงี้ย
ถ้ากินเบียร์บ่ไหวถ้ากินเบียร์
มึงกูกินเหล้า
ว่าถ้ากินเราสู้ตายค่ะเอาตะกี้เขาบอกว่า
กูกินเหล้าแล้วกูอ้วก ยายกับมักเราจะ
อย่าไปต่อ EP 2นะ
เอาเหรอ
เบียร์ไง
มักเรา
อีกแล้วเคยฟัง
กินเลยสองคนตีปอบคน
พี่ป๊อบหนา
เออ
น้องป๊อบไม่เรียงงานมันน้องป๊อบอะ
ปกติปอบนี่ปอบบ้านนี่ตรง
ดีดีดี
ปอบผัด
ป๊อบก็เติมเลย
อย่าไปต่อ EP
กวน
เออ
2
กินเลยสองคน
EP 2 บายบายนะ
ไม่ได้เบียร์เหรอ
น่าจะดีโอ้เดี๋ยวก็ให้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเอ้ยลืมไปกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะ
ที่บ้านพอกันเนาะสองคนเท่านั้น ก็อย่างมาใจ
ตอนแรกแท็กมันใช่ไหม
ถ้าหนังไว้แบบนี้ว่า
บายบายครับ
มาทำไมแท็ก
สู้ๆด้วยเซลไม่ได้ไปทำเซลอีหละ
บายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า EP 2บายบาย
พวกรู้กับเรื่องของ หามึงสาวบอกสู้
อย่างที่บ้าน
เดี๋ยวไปเล่นเบเบดให้ดูเลยเอาไหม
ไม่ให้เงินมาได้หรอกมึง ไม่เห็นมันเมืองนั่นน่ะ
อ่ะถ้าเล่นเบเบดให้ดู ต้องกดติดตามให้เยอะ ถึงเท่าไหร่ก็ได้ นะ ไปละคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามด้วยนะให้ไม่กดติดตามผมจะไปกระทืบบ้านคุณ
บอกอะไรบอก ยังไงเนี่ย บอกแล้วเขาบอกเขาบอก
คลิปใหม่
นะเลย
แต่นมโสด
ไป EP 2
โสดแต่ไม่สมบูรณ์
เอามากระป๋อง
ใช่นะ ไป EP 2นะบ๊ายบาย
ก่อน
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย ใครที่กดติดตามแล้ว
ไม่เอาหรอกเอามาบ้านไปแล้ว
ขอบคุณมาก กดติดตามผม
แต่ผมก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้นไปไหน
ขอบคุณมาก
แล้วแต่
อย่าไปกดติดตามเคยเลย ใครกดติดตามผมอะ
แต่เดี๋ยวนี้ติดกล้องหน้าบ้านแล้วนะ
พูดจริงนะ เอ้ยอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ
เดี๋ยวนี้ติดกล้องหน้าบ้านแล้ว
คอมเมนต์อะไรก็ได้แต่ให้มีหัวใจนะ
ว่าออกก็ออก
เรียกว่าเออบอกแต่ก่อนผมมีกล้องหน้าบ้าน
บ๊ายบาย